สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนราธิวาส และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่มาจังหวัดนี้ครับ เราสองคนจึงอยากจะเที่ยวให้ได้มากที่สุด โดยเรามีแผนไว้ว่าที่แรกของเราก็คือน้ำตกปาโจ ต่อด้วยหาดบ้านทอน หาดนราทัศน์ อ่าวมะนาว สถานีรถไฟสุไหงโกลก ต่อด้วยผานับดาวทะเลหมอกสุคิริน และปิดท้ายด้วยน้ำตกซีโป แต่ปัญหาของเราก็คือเรามีเวลาอยู่จังหวัดนี้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ มาดูกันครับว่าเราจะไปเที่ยวกันได้ครบทุกที่ไหม ว่าแล้วเราก็มาถึงที่แรกกันเลยครับ คือน้ำตกปาโจ น้ำตกปาโจอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี น้ำตกปาโจมีทั้งหมด สี่ ชั้น ทางเดินขึ้นน้ำตกชั้นแรกไม่ไกลมาก และชั้นแรกมีขนาดที่ใหญ่และสวยที่สุด เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เราไปรับชมบรรยากาศของน้ำตกซีโปกันเลยครับ
ถึงแล้วครับน้ำตก โอ้น้ำตกใหญ่ครับใหญ่ เห็นไหมเทียบกับคนคนตัวติดเดียวเอง อืม อืมน้ำตกใหญ่ครับ ของจริงสวย นี่ครับ น้ำ น่าเล่นอยู่ครับ
เนื่องจากว่าเรามีเวลาน้อย
สวยครับสวย
ผมจึงเดินได้แค่น้ำตกชั้นแรกเท่านั้นเองครับ
ใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็ลองแวะมาดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อแล้วนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงอีกที่หนึ่งครับก็คือหาดบ้านทอน หรือบ้านทอนบีช
หาดบ้านทอนจริงๆแล้วที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องเรือกอและครับ ที่นี่จะมีเรือกอและสวยๆอยู่หลายลำ และยังเป็นแหล่งผลิตเรือกอและที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในจังหวัดนราธิวาสอีกด้วยครับ แต่เนื่องจากว่าเรามีเวลาน้อย จึงได้แค่ชมหาดเท่านั้น ส่วนชายหาดที่นี่สำหรับผม ผมว่าเป็นหาดที่ผมชอบที่สุดในจังหวัดนราธิวาสเลยครับ ผมว่าที่นี่มีบรรยากาศดี และถนนเลียบชายหาดค่อนข้างสวยเลยแหละครับ ว่าแล้วเราก็ไปกันต่ออีกที่หนึ่งเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือหาดนราทัศน์ ที่นี่จะเป็นหาดที่มีของขายริมหาดเยอะมากที่สุด เท่าที่ผมเห็นมาในจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับ และเท่าที่สังเกตดู คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ เขาก็จะมานั่งกินอาหารริมหาดกัน เราไปรับชมบรรยากาศของหาดนราทัศน์กันดีกว่าครับ ไป
ครับและแล้วเราก็มาถึงอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นหาดนราทัศน์นะครับที่นี่ของขายค่อนข้างเยอะเลย ครับ ตั้งแต่ เที่ยวมาทริปนี้ก็ที่นี่น่าจะของขายเยอะสุด เดี๋ยวขอไปดูชายหาดซะหน่อยเมื่อกี้ ผมเห็น ป้ายจากตรง นู้นอ่ะ เขาบอกว่า ไม่ให้เล่นน้ำ อันตราย ไม่ทราบว่าด้วยเหตุอะไรนะฮะอาจจะเป็น มันมีอาจจะมีคลื่นใต้น้ำ ก็เลยเล่นไม่ได้หาดที่นี่ค่อนข้าง เอ่อเวิ้งตรงนี้ค่อนข้างสวยนะ ทรายละเอียดมาก น้ำก็ อยู่ในระดับที่โอเค ครับ เราก็เห็นบรรยากาศกันพอคร่าวๆไปเดี๋ยวเรา ไปที่อื่นต่อกันครับ แล้วเราก็มาถึงที่ อุทยาน แห่งชาติอ่าวมะนาว หาดก็ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าน้ำที่นี่ลึก สองเมตรนะครับ ตามป้ายที่เขารายงานไว้
หาดที่อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวนี้ค่อนข้างกว้างครับ กว่าจะเดินไปถึงริมหาดได้ ค่อนข้างไกลเลยแหละครับ และหาดที่นี่ก็สวยแปลกตา แปลกตายังไงไปรับชมกันครับ
อู้ หาดเขาลึก ดูบรรยากาศครับ โอ้ หาดเขาลึกมาก มุมนี้มันสูงมากเลยเนี่ย สูง แต่น้ำใสอยู่นะครับ ทรายก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เนี่ย หาด สูงมากเลยเนี่ยเห็นไหม
ไปครับ เวลาเรามีน้อยเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อดีกว่าครับ ไป
ครับ แล้วเราก็มาถึงอีกที่หนึ่งสถานีรถไฟสุไหงโกลกที่คนชอบนั่งมาลงกัน เป็นสถานีสุดท้าย ครับ สถานีสุไหงโกลก เป็นสถานีสุดท้าย ทางภาคใต้ของประเทศไทย เราก็เลยมาเที่ยวชมบรรยากาศกัน ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ นั่งรถไฟมาหรอก แต่ว่าเรา อยากมาเห็นสถานีสุดท้ายของประเทศไทยก็เลยเข้ามา นี่นะครับ แต่พาไปชมครับ รถไฟ ไปครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันมาแอปกันนั่งรอรถไฟกันอยู่ นั่งรอรถไฟไปไหนอะจ๊ะ <laughs> ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สายธารทองรีสอร์ทนะครับ ที่อำเภอสุขีรี อันนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นสายธารทองล่องแก่ง คืนนี้เราพักกันที่นี่ แล้วข้างหลังก็ เป็นที่ ล่องแก่งเลย แต่พรุ่งนี้เราไม่ได้ล่องแก่งนะครับ เราจะไปที่ทะเลหมอกแทน และนี่ครับ บรรยากาศด้านหลังของรีสอร์ทเรา สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ น้ำก็ ค่อนข้างใสนะ เป็นไง น้ำใสไหม
ก็
พอได้นะ
อืม
แต่อย่างน้อยโอว่า อากาศก็สดชื่นอยู่นะ
ใช่
อืม นี่บรรยากาศสวยครับ แสงสวย
อืมแสงสวย
แสงสวย นี่ครับ อ่า ห้องของเราก็อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ติดนี่เลยแหละ ห้องเรา เดินมานิดเดียว
รู้สึกว่าเขาจะมีล่องแก่งด้วยที่นี่
มีล่องแก่งด้วยใช่
อืม เขาก็น่าจะลงตรงนี้แหละ
ห้องของเรา อ่า เดี๋ยวขึ้นไปชี้ให้ดูนิดนึง แค่ ดูภายนอกก็พอเนาะ ไม่ต้องเข้าไปดูหรอก เพราะว่ามันก็ห้องทั่วไปแหละ นู่นครับห้องของเรา ห้องของเราอยู่นู่น เห็นไหม แค่นั้นแหละ โอเค
ในเช้าวันรุ่งขึ้นเราจะไปทะเลหมอกสุคิรินกันครับ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือผานับดาว โดยเราไปกับสายธารทองรีสอร์ท เป็นการจอยทริปนะครับ คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ในการขึ้นไปนะเราต้องออกจากที่นี่ตั้งแต่ตีห้านะครับ
เห็นเห็นชัด เห็นหมอกเยอะอยู่ นี่ครับ ทะเลหมอกสุคิริน ครับ จุดชมวิวผานับดาว นี่ครับทะเลหมอกเต็มๆนะฮะ
ทะเลหมอกสุคิรินถือว่าเป็นทะเลหมอกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยครับ และสามารถพบเห็นได้แทบตลอดทั้งปี นี่ขนาดว่าพวกเรามากันในหน้าร้อนนะครับ ยังเจอทะเลหมอกที่สวยขนาดนี้เลย
วันนี้หมอกเยอะอยู่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ สวยจริงครับ ชมบรรยากาศรอบๆ สวยอยู่นะครับ มีหมอกไหลมา นี่เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศตอนเดินลงนะครับ ทางค่อนข้างลื่นมาก ชันนะครับ ก็ เดินก็ระมัดระวัง ใครระมัดระวังแบบผมนี่แหละ ใส่รองเท้าแตะมาด้วย นะครับ โอ้ สวยมาก ของจริงนี่สวยมากๆเลยนะครับ ของจริงนี่สวย สุดยอด สวยครับสวย สวยจริงครับที่นี่ เวลาลงต้องลงข้างๆนะครับ ต้องค่อยๆ
ต้องหาที่เบรกของเท้าด้วยถ้ามันไหลแล้วมันจะต้องเบรก
ทางชัน ทางชัน ใส่เกียร์โลนะครับ ใส่เกียร์โล
ไม่ไหว ไม่ไหวจะโล ไม่ไหวจะโล อย่าไหลมาโดนกันนะเว้ย ล้มทันทีเลยนะ
โอ้ ตรงนี้สวยเหมือนกันฮะ
โอ้ ผ่านมาถึงขั้นแล้ว
ครับ สวยครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ
ผ่านมาหนึ่งขั้นแล้ว
โอ้
พ่อลงไป
นี่ชมด้านนี้ได้ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตรงนี้สวย
ทะเลหมอกของที่นี่นะครับ ไม่ได้สวยแค่เฉพาะตรงจุดชมวิวด้านบนเท่านั้น ในระหว่างทางที่เราเดินลงมาก็สวยเช่นกัน จะได้พบเห็นวิวที่เป็นทะเลหมอกอย่างนี้ไปตลอดสองข้างทางเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อแล้วนะครับ ครับ แล้วเราก็มาถึงอุทยานน้ำตกซีโปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่าด้านในเป็นอย่างไร นี่ครับ ป้ายคร่าวๆ น้ำตกตรงไป ด้านนี้ มีหลักกิโล จะบอกน้ำตก ชั้นที่หนึ่ง วอแลลาบี ศูนย์จุดสามกิโล จะบอกของแต่ละชั้นนะครับ ชั้นสุดท้ายอยู่ชั้นที่เก้า หนึ่งจุดสองกิโลนะครับ เมื่อกี้เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกชั้นเจ็ดสวยครับ เดี๋ยวเราดูซิเราจะไปถึงไหม แต่ชั้นแรกสวยนะเนี่ย ชั้นแรกก็สวยแล้วนะ เนี่ย อันนี้เป็นทางน้ำมา เป็นทางน้ำของน้ำตก โอ้ บรรยากาศดี เป็นน้ำตกที่บรรยากาศดีเหมือนกันนะ อืม ชั้นแรกก็สวยแล้วนะครับ นี่ครับ ชมน้ำตก โอ้ น้ำก็ใส ครับ น้ำตกเป็นน้ำตกที่สูงมาก แต่ด้วยที่กล้องความอ่อนด้อยของกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะดูสุดปลายอ่ะ สุดนู่นเลยนะน้ำตกอ่ะ ดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็มาเล่นน้ำกัน น้ำที่นี่เย็นมากครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อที่ชั้นอื่นกันไปครับ มีทางเดินขึ้น นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ ดีนี่ อันนี้ชั้นสองนะครับ เรามาดูความสวยของชั้นสองกันครับ
ต้องไปถ่ายรูปตรงนู้นถึงจะ
อ๋อ โอเค นี่ครับ ชั้นสอง นี่ครับ ชั้นสอง บรรยากาศดีมากครับ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชั้นอื่นๆนะฮะ ไปครับต่อ ทางเดินก็ โอ้ ประมาณนี้ ก็ ใช้กำลังขานิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราน่าจะใกล้ถึงชั้นสามแล้ว ชั้นสาม ตรงนี้มันเป็นเหมือนฝายเลย เหมือนฝายกันน้ำเลย เหมือนฝายชะลอน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างบนอันนี้ น่าจะเป็นชั้นสามนะ นี่น่าจะเป็นน้ำตกชั้นสามนะครับ เพราะที่นี่เขาไม่มีป้ายบอกอะไรเลย ไม่รู้น้ำตกอะไรเป็นชั้นไหนน่าจะด้วยอะไร อนุรักษ์ธรรมชาติหรือเปล่าไปครับ เราไปกันต่อ ก็ ที่นี่ถือว่าค่อนข้างชันนะแต่ตรงนี้จะเป็นทางลาบๆหน่อย เดินคู่ไปกับน้ำตกไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็นชั้นสามอีกเช่นเดิม เราน่าจะต้องขึ้นไปอีก เจ้าหน้าที่บอกชั้นเจ็ด นี่ชั้นสามก็แหกแล้วฮะ มันไม่ไกลนะแต่มันชัน
โอ้ตรงนี้เป็นไฮไลท์เขา
อ๋อ ตรงที่เห็นหลายๆคนมาถ่ายรูป นี่คือชั้นสาม ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้น้ำน่าจะลึกมาก ไม่เห็นก้นเลยนะเนี่ย นะน้ำน่าจะลึกมากเลยเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ลึก
ใช่
ดำๆเนี่ยลึก
ลึก
ตายเยอะเลยโอ
อืมไหนไปดูสิ
แต่เป็นตัวเล็กนะ
โอ้รองเท้าลื่นน่าดู
อ๋อถอดสิพ่อ ปลาเยอะเห็นไหมแต่ว่าตัวเล็ก
ครับ อืม
ตรงนั้นตื้นหน่อยเนี่ยตรงพอตรงเนี้ยเริ่มลึกแล้ว
อืม ตรงนี้ ถือว่าแปลกตานะ เป็นช่องแคบๆนะ
อืม
แปลกตาอยู่แปลกตา โอเคครับเดี๋ยวเรา จะดูกันว่าเราจะหาทางไปอีกชั้นหนึ่งได้ไหม ไม่รู้ว่าใช่ทางตรงนู้นไหม นะ อ๋อใช่ใช่เป็นทางเดินไปต่ออยู่ แต่เส้นทางนี้คนอาจจะไปน้อยหน่อย เดี๋ยวเราไปดูซิใช่จริงไหม แต่เจ้าหน้าที่บอกให้ไปถึงชั้นเจ็ดนะ อุ้ยลื่นลื่น ใส่รองเท้าอย่างนี้นี่ วันนี้ ต้องจัดรองเท้าใหม่แล้ว ครับเดี๋ยวไปดูกันทางลกนะครับเนี่ย ดูก่อนใช่ทางนี้ไหม
โอ้เขากันรถหนามแล้วโอ้
อ๋อไปไม่ได้นะครับ เป็นลวดหนาม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินลงกันก่อน
ทริปจังหวัดนราธิวาส ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน อี พี หน้าเราก็ยังอยู่กันที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจังหวัดต่อไปของเราก็คือจังหวัดยะลาครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ